ครับในคลิปนี้นะครับเราจะแนะนำวิธีการอัปโหลดนะครับ ไฟล์เว็บไซต์ของเรานะครับ ขึ้นไปที่ host นะครับ ที่เราได้ทำการเปิดให้บริการไว้นะครับ วิธีการอัปโหลดไฟล์ขึ้น host นะครับ จะมีด้วยกันหลาย ๆ วิธีนะครับ ทั้งอัปโหลดผ่าน Control Panel ของ host นะครับ แต่ว่าวิธีที่สะดวกที่สุดก็คือใช้ FTP นะครับ ในการจะใช้ FTP เราสามารถทำได้หลายช่องทางเช่นกันนะครับ แต่ว่าใน คลิปที่เราแนะนำนี้นะครับ เราก็จะแนะนำเป็นใช้โปรแกรมสำหรับทำการอัปโหลดไฟล์ผ่าน FTP นะครับ โปรแกรมที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นโปรแกรมชื่อ FileZilla นะครับ FileZilla ให้เราเข้ามาที่เว็บชื่อ FileZilla นะครับ dash นะครับ project dot org นะครับ แล้วก็ slash download นะครับ จะตรงเข้ามาที่หน้าสำหรับดาวน์โหลดโปรแกรมเลยนะครับ สำหรับที่หน้านี้นะครับ เราก็สามารถเลือกโหลดโปรแกรมสำหรับ โอ เอส ที่เราใช้งานอยู่นะครับ จะมี support ทั้ง เอ็กซ์ พี นะครับ Windows เซเว่น นะครับ ทั้ง สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต นะครับ Linux นะครับ Mac โอ เอส นะครับ มีหมดนะครับ ในคลิปนี้เราแนะนำเป็น Windows นะครับ ในตัวของ Windows นะครับ ก็จะมีให้ด้วยกันสองตัวนะครับ ให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นตัว Win สามสิบสอง Setup ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวติดตั้งลงเครื่องนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งเป็นทางเลือกก็คือ Win สามสิบสอง dot zip นะครับ ความแตกต่างก็คือถ้าเป็น สามสิบสอง dot zip นะครับ เราสามารถ แตกไฟล์ออกมาแล้วใช้งานโปรแกรมได้ทันทีนะครับ ซึ่งเราสามารถก๊อปไฟล์ที่แตกมานะครับ ใส่ thumb drive นะครับ ไปรันที่อื่นได้นะครับ สามารถเอาไปรันที่ไหนก็ได้โดยไม่ต้องติดตั้งลงเครื่องนะครับ ความสะดวกก็จะแตกต่างกันนะครับ โอเค ผมเลือกเป็น Win สามสิบสอง dot zip นะครับ หน้าเว็บก็จะเด้งมาที่หน้าสำหรับดาวน์โหลดนะครับ ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ เริ่มการดาวน์โหลดให้เรานะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับสำหรับแต่ละเบราว์เซอร์ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ในเครื่องในเครื่องนี้นะครับ มีการใช้โปรแกรม ช่วยในการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีหน้าต่างเด้งออกมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบาง เบราว์เซอร์ก็จะมีหน้าต่างของแต่ละเบราว์เซอร์ออกมานะครับในขั้นตอนนี้อาจจะต้องดูในแต่ละเบราว์เซอร์แตกต่างกันไปนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปิดเว็บไปเลยนะครับไม่ใช้งานแล้วนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ที่ผมได้ก็จะเป็น FileZilla นะครับ สามจุดห้าจุดสอง นะครับ เป็น สามสอง จุด สิบ นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ในไฟล์ zip นี้ก็สามารถแตกออกมาใช้งานได้เลยนะครับ ผมคลิกขวานะครับเลือก extract here นะครับ เมื่อโปรแกรมทำการแตกไฟล์สักครู่นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ออกมานะครับ เป็นโฟลเดอร์ เราสามารถคลิกเข้ามานะครับ ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ก็จะเจอไฟล์ ของโปรแกรมนะครับ ตัวที่เราสนใจก็คือตัวนี้ครับ FileZilla dot exe นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ทำงานนะครับ พอดับเบิลคลิกที่ ไอคอนสีแดงนะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ให้เรากรอกนะครับ ข้อมูลครับที่เชื่อมต่อเข้าไปที่เว็บนะครับ โดยง่ายๆนะครับ พื้นฐานก็คือถ้าเป็นตัว ตัว host นะครับ ก็คือ ยู อาร์ แอล หรือ ไอ พี ของ host นะครับ ตัวชื่อ username นะครับ แล้วก็ password นะครับ port ตัวที่จำเป็นก็คือ host username แล้วก็ password นะครับ ตัว port ถ้าเราไม่กำหนดระบบจะกำหนดให้เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าบาง host อาจจะกำหนดเป็นตัวอื่นนะครับ อันนี้ต้องต้องดูข้อมูลที่ทาง host แต่ละตัวส่งให้ด้วยนะครับ กรอก host นะครับ กรอกชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วกรอกรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด เชื่อมต่อได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อได้สำเร็จนะครับ เลื่อนนิดนึงนะครับ ทางด้าน ขวานะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมาตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์ที่เราสนใจนะครับ ก็คือ public underscore html นะครับ คลิกเข้ามานะครับดับเบิลคลิกเข้ามาก็จะเจอ ข้อมูลเว็บไซต์นะครับ ต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆที่ อยู่บน เว็บของเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับ คือข้อมูลทุกอย่างที่ เป็นข้อมูลเว็บไซต์ของเราก็คือจะต้องอัปโหลดมาวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ public underscore html นะครับ การอัปโหลดก็คือเราสามารถทำได้ง่ายๆก็คือเราเลือกไปที่ โฟลเดอร์นะครับ ที่เรา ที่เรามีตัวงานอยู่นะครับ ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ ด้านซ้ายก็คือเป็นข้อมูลที่อยู่บนเครื่องเรานะครับ ด้านขวาคือข้อมูลที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราสามารถลากข้าม จากด้านซ้ายไปด้านขวาเพื่ออัปโหลดไฟล์ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะอัปโหลดตัวอย่างนะครับ ขึ้นไปนะครับ อ่า สมมตินะครับ ผมจะอัปโหลดไฟล์อ่า ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปผมก็ลากนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับพื้นที่ว่างๆแล้วก็วางครับ ครับ ไฟล์ที่ผมลากขึ้นมาครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ในส่วนของการอัปโหลดไฟล์นะครับ เบื้องต้นก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ